เคราะห์ของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะลำบากที่ผ่านมาไม่ใช่ชุดแรกไม่ใช่แมตช์แรกไม่ใช่ EP ีแรกที่เขาประสบกับความปัญหาล้มเหลวในส่วนของงานวิเคราะห์และงานสังเคราะห์เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 เขาประเมินสถานการณ์ผิดสหรัฐอเมริกากลับกลายเป็นประเทศที่มีประชาชนคนในประเทศติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งของโลกและเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลก เลยทีเดียวนั่นสวัสดีครับมาพบก,กับผมเตาศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ยังคงอยู่ในรถบ้านกันนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศช่วงนี้น่าจับตามองฮะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะตะวันตกองค์กร NGO เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของไทยสวีเดนก็ยอมรับเสี่ยงจะถูกโจมตีจากกระแสะเผาอันกุรอานนะครับเล็งยกกระดับคุมชายแดนเพิ่มอำนาจตำรวจหลังจากปล่อยให้มีเสรีภาพแบบสุดตง่งสวีเดนชี้ ประเทศเผชิญกับภัยคุกคามมากขึ้นจากกรณีเผาคัมภีอังกุลละอ่านเตรียมยกระดับควบคุมชายแดนเพื่อเพิ่มอำนาจตำรวจในการหยุดยั้งและค้นตัวผู้ที่อาจเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของ,ของประเทศกฎหมายใหม่ที่มีผลบังคับใช้นะครับให้อำนาจตำรวจใ, <c oughs> <c oughs> ให้อำนาจตำรวจในการตรวจสอบแนวชายแดนซึ่งรวมถึงการค้นตัว และอนุญาตให้มีการใช้ระบบตรวจตราอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ปล่อยให้มีเสรีภาพในการเผาอันกุรอานโจมตีศาสนาอื่นในขณะที่น้ำมันก็ปรากฏว่าลงแรง2ดอลลาร์สหรัฐทองคำขยับลงหุ้นสหรัฐอเมริการ่วงนะครับฟิตเรตติ้งหันความน่าเชื่อถือสหรัฐอเมริกัน ราคาน้ำมันก็ลงราว2%และต้องคำปรับลดหลังฟิตหนึในสถาบันเครดิตเร й ติ้งยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับปรับลดระดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกาการเคลื่อนไหวดังกล่าวชุดให้ Wall Street ปิดลบอย่างหนักเช่นกันท่ามกลางแรงเทขายกำไรของนักลงทุนนะครับผวากันไปหมดเลยทีเดียวฮนะโปรลนด์ก็ร้องขอเพื่อนบ้าน โดดเดี่ยวเบลารุสท่ามกลางความตึงเครียดนะครับกับนักรบวักเนอร์เจ้าที่ระดับสูงของโปแลนด์เรียกร้องให้มีการโดดเดี่ยวเบลารุสโดยสิ้นเชิงการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่วอร์ซอเสริมกำลังทหารในแนวชายแดนตอบสนองสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเฮลิคอปเตอร์หลายลำของเบลารุสล่วงละเมิดน่านฟ้าของทางโปแลนด์นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนักฮะสหรัฐอเมริกายอมรับนะครับว่ากังวลปฏิบัติการตอบโต้ของยูเครนคืบหน้าล่าช้ากว่าที่คาดหมายปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนล่าช้ากว่าที่คาดหมายไว้แต่กรณนั้นก็ยังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องจากความเห็นของจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติ ทำเนียบขาวเมื่อในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็อ่วมเลยทีเดียวฮะพายุใต้ฝุ่นขันนุนอาราวาดเคลื่อนที่อย่างช้าๆไฟยังดับนับแสนครัวเรือนบ้านเรือนประชาชนราวประมาณ1 6 6 0 0 0ครัวเรือนในเมืองโอกินาวาและคาโกชิมะนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ ต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่ช่วงเช้าในขณะที่ไต้ฝุ่นขนุนซึ่งเคลื่อนตัวอย่างช้าๆยังคงนำเข้ามาถึงฝนตกหนักลมกันโชกแรงเป็นไปได้ว่าจะก่อความเสียหายแบบยืดเยื้อเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ไต้หวันก็มีการเตือนจีนฮะโลกเจอผลกระทบหายนะนะครับหากเปิดฉากรุก,กราน แต่ไม่คาดหวังสหรัฐอเมริกาจะยกกำลังมาช่วยการลุกรานไต้หวันของจีนจะส่งผลลัพธ์หายนะสำหรับโลกจากคำเตือนของรัมตรีต่างประเทศนะครับในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ a ออ้างถึงความสำคัญของเกาะแห่งนี้ในแง่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเส้นทางการเดินเรือสินค้าอย่างไรก็ตามเขาไม่คาดหวังว่าอเมริกันจะเข้ามาร่วมทำศึกสงคราม และยืนยันการปกป้องไต้หวันเป็นหน้าที่ของฝ่ายตนเองนะครับสิ้นสุดทางรักก็มีรายงานว่านายกแคนาดาประกาศที่จะแยกทางกับภรรยาหลังจากมีการอยู่กินกันมาถึง18ปีนายกัฐมรตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาและนางโซฟีเกรกัวนะฮะทรูโด ภรรยาออกมาประกาศว่าตัดสินใจแยกทางกันแล้วหลังจากทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันนาน18ปีนะครับซึ่งชูโดได้และภระยาได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ตรงๆหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาการใช้ชีวิตคู่และไม่ค่อยออกมาร่วมงานกันในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาจูโดวัย51ปีโซฟีนะฮะวัย48ปีสมรสกันตั้งแต่ปี2005มีบุตรด้วยกัน3คนอายุ 15, 14, 9ปี ตามลำดับนะครับในขณะที่ผัวเมียอินเดียขายลูกวัย8เดือนเอาเงินไปซื้อ iPhone 14สามีภรรยาชาวอินเดียถูกตำรวจจับฐานขายลูกวัย8เดือนเพื่อนำเงินไปซื้อ iPhone และโพสตคลิปท่องเที่ยวลงอินสตาแกรมสัปดาห์ที่แล้วสื่ออินเดียรายงานข่าวคู่รักจากรัฐเบงโกตะวันตกกร่างไกรสมาร์ทโฟนของ Apple ตัดสินใจขายลูกวัยแบเบาะเพื่อนำเงินไปซื้อโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่พฤติกรรมของนายชัยเทพนะครับและซาทีซึ่งเป็นข้อสังเกตของเพื่อนบ้านหลังจากที่เข้าเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วรัฐพร้อมกับโชว์โทรศัพท์มือถือ iPhone 14เครื่องใหม่เอี่ยมซึ่งก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่จะเกิดอะไรขึ้นนิตยสารการแพทย์กว่า100ฉบับ มีการเตือนหายนะจากการใช้อาวุธนิวเคลียร์นิตยสารการแพทย์กว่า100ฉบับทั่วโลกออกถแถลงการร่วมเรียกร้องให้ทุกประเทศก,กำจัดอาวุธนิวเคลียร์พร้อมเตือนภัยคุกคามหายนะนิวเคลียร์ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงแทกใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อยๆข้อเรียกร้องนี้มีขึ้นหลังจากรัสเซียออกถแถลงการเตือนไปในหลายครั้งแล้วนะครับว่าจะนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ในยูเครน รวมถึงการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือและความพยายามนะครับไม่แพร่กระจายอาวุธที่ดูเหมือนจะไร้ผลนะฮะบัาชีการก็มีการเตือนว่าการนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามย่อมหมายถึงหายนะต่อมวลมนุษยชาติและอ้างถึงการวิจัยในอดีตว่าแม้จะมีการทำสงครามนิวเคลียร์แบบจำกัดโดยใชยว้วนนิวเคลียร์ประมาณ250 จากที่มีอยู่13,000หัวรบทั่วโลกก็สามารถทำให้ผู้คนล้มตายได้จำนวน1,020ล้านคนการใช้วุฒินิวเคลียร์ยังส่งผลงกระทบต่อสภาวะภูมิภาคขอไปฮะสภาพภูมิอากาศโดยจะก่อภัยแล้งนิวเคลียร์และอาจจะสร้างความเดือดร้อนถึงประชาชน2,000ล้านทั่วโลกเลยทีเดียวฮะจากทั้งหมด7,000ล้านคน สื่อตะวันตกและองค์กรนะฮะที่มีการเคลื่อนไหวแทรกแซงกิจการภายในก็อวยนะอนาคตของประเทศไทยคือก้าวไกลองค์กรอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาชี้เพื่อไทยเลือกกลุ่มอนาจตอน,นี้จะต้องชดใช้ในระยะยาวสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศองค์กรทรงอิทธิพลของสหรัฐอเมริกามีการเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับ นะครับสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในไทยให้ข้อมูลว่าพันธมิตร8พักฝ่ายประชาธิปไตยพังคลืนไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไทยกําลังจัดตั้งรัฐบาลแบบรวมกับพักอื่นๆที่ไม่มีพักก้าวไกลอย่างไรก็ตามรายงานนี้ชี้ว่าการเคลื่อนไหวที่งานการเคลื่อนไหวนี้แม้จะส่งผลให้พักเพื่อไทยก้าวสู่อํานาจในระยะใกล้นี้แต่อาจต้องชดใช้ในระยะยาว เนื่องจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งในอนาคตจะเป็นคนหนุ่มสาวซึ่งส่วนใหญ่แล้วให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลโดยส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามตามรายงานของสภาความสัมพันธ์นระหว่างประเทศชี้ว่าคนไทยจำนวนมากโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวก้าวข้ามแนวทางนโยบายแนวเดิมของพรรคเพื่อไทยไปแล้วและต้องปฏิรูปสถาบันหลักๆในนั้นก็รวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมจากโพที่เบื้องต้นคาดว่าพรรคเพื่อไทยจะยังกรองความโดดเด่นในศึกเลือกตั้งกลับกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วพวกเขาทำผลงานได้อย่างย่แย่บรรดาผู้มีสิทธิ์ออกเสียงคนหนุ่มสาวสนับสนุนพรรคก้าวไกลคืออนาคตของการเมืองไทยในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็ถูกลดความน่าเชื่อถือสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่สงครามที่สหรัฐให้การสนับสนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซียตอนนี้การลุกคืบเป็นไปได้น้อยมากและถูกฝั่งรัสเซียทำการโจมตีโปแลนด์ซึ่งมีท่าทีว่าจะเข้าทำการสนับสนุนยูเครนปรากฏว่าเบลารุสประเทศพันธมิตรของทางฝั่งของรัสเซียก็น,นำกองกำลังวากเนอร์เข้าตรึงกำลัง ทำให้โปแลนด์ไม่สามารถจะสนับสนุนยุทธปกรณ์และสัพพก,กำลังให้กับทางยูเครนได้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่แย่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองตลาดหุ้นกำลังร่วงระนาวเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกากำลังตกลงมาอย่างุยเรื่อย เงินเปโตหยวนกำลังเข้าครอบครองโลกแทนสิ่งที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยองค์กรด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะซึ่งเป็นองค์กรให้การสนับสนุนประเทศอื่นๆในการแบ่งแยกและปกครองและต้องการทรัพยากรเหมืองทองแร่ธาตุนะครับและก็น้ำมันก็ปรากฏว่าให้การสนับสนุนก้าวไกลมองนะครับในมุมมองเขาว่าสถานการณ์แบบนี้ เพื่อไทยตัดสินใจผิดในอนาคตคนจะไม่เลือกเพื่อไทยแต่จะหันไปเลือกก้าวไกลและสิ่งที่ต้องทำก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมาหากษัตริย์เป็นสำคัญด้วยการลิดดอนพระราชอำนาจในรูปแบบต่างๆนั่นคือมุมมองของฝรั่งที่กำลังวิเคราะห์ประเมินสถานก,การณ์จากข้อมูลที่ออกไปจากต่างประเทศนะครับขณะเดียวกัน สิ่งที่เขายอมรับจนถึงขนาดนี้องค์กรนี้เคยมีการขึ้นไหวนะครับและก็เขียนบทความข่มขู่ว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับก็จะมีบางปรากฏการเกิดขึ้นนะที่ไม่คาดฝันแต่จนถึงขนาดนี้พอก้าวไกลถูกกันไปอยู่ฝ่ายค้านเขาก็วิกวิจารณ์ว่าเพื่อไทยตัดสินใจผิดและในอนาคตเขามั่นใจว่าก้าวไกลจะเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยตัวเขาประเทศเขายังเอาตัวไม่รอดเลยตอนนี้สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ย่ําแย่ตกต่ำนะครับตอนนี้พยายามไปง้อทางจีนนะฮะพยายามเจรจาทางฝั่งรัสเซียแต่ไม่มีใครเจรจาด้วยฝรั่งเศสเยอรมน,นีกําลังถอนตัวออกจากฝั่งสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกากําลังอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเรียกว่าโดดเดี่ยว ไปเปิดสงครามทางการค้ากับจีนรัสเซียปรากฏว่าถูกจีนรัสเซียอินเดียแอฟริกาตะวันออกกลางล้อมสถานการณ์จนถึงขณานี้การวิเคราะห์ของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะลำบากที่ผ่านมาไม่ใช่ชุดแรกไม่ใช่แมตช์แรกไม่ใช่อีพีแรกที่เขาประสบกับความปัญหาล้มเหลวในส่วนของงานวิเคราะห์และงานสังเคราะห์เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 ครับประเมินสถานการณ์ผิด สหรัฐอเมริกากับกลายเป็นประเทศที่มีประชาชนคนในประเทศติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งของโลกและเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนั่นหมายความบทวิเคราะห์ที่เขาประเมินประเทศไทยประเทศไทยต้องเป็นอย่างนี้นอย่างนี้ยืนยันฟันธงเพ่นไปไม่ได้แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จยมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้เธอทูลราชันมิ่งขวัญชาไทยพระเจ้าอยู่มหาวาชิราลงกรณ์กดินทระเทพยักวรางดูพระราชาปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระตาุณาเกือือกุลตามรอยบาทพระราชาบิดา อาจองทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปิชาชาญการดินปกครองประชาโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาส่งเคราะและพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย ชิราลงกโคดินพระเทพยาวารางกูแสงแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเพิดทอทูลโคพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองทรงนำชาติอย่างอาจานพระปรีชาชาญการดินปกป้องประชาโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาส่งเคราะและพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจ้าอยู่ วัชิราลงกรบดินทระเทพยาวรางกูแสงแห่งวัชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทนิดทูนโคพระองค์ทรงพระเจริญ